อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาชม คุณพ่อแดงบ่
เออ
คุณพ่อแดงสานอีหยังแน่นะครับเด้อเอาบ่พ่อสานยังครับแน่นี่
กระติบของ เออเอาเนี่ยกระป้อมเนี่ย
กับป้อม คุณพ่ออายุหลายปานใดแล้วครับนี่
87
โอ้ใกล้พ่อร้อยแล้วเด้อใกล้พ่อร้อยแล้วเด้อใกล้พ่อ90แล้วเด้อ เอานี่บ่เฮ็ดเองเลยบ่พ่อหูดีตาดีบ่พ่อ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองหูดีตาดี
โอ้ยบ่ได้เงินอันหูหนวกน้ำหมู่แล้วซั่นน่ะ แต่พ่อพี่ตีนะเว้ยพ่อก็ได้ผมถามกับพี่ตีบ่ได้ยินนะ
เจ้
เอาสาน อันนี้ไว้บ่
ไหว ไหว
โอ้ เอาเฮ็ดหน่อยๆตะกี้พ่ออยู่ไสมาแน่เนาะครับพ่อ
โอ้ยมาจากโคราช
มาจากโคราชเนาะครับเนาะ อ๋อ เฮ็ดจังไหนจะคล้องรักคล้องเลื่อนกับคุณแม่ได้จักปีแล้วก็อยู่กับอีแม่เฮา
ว่ายแต่เอากันที่แรกคุยแล้วแต่ว่าแต่พ่อแต่ อายุ24เท่าวันนี้
ป่าตัวคุณแม่ก็ยังอยู่นะครับเด้อ ใช่ล่ะคุณแม่อยู่ไสล่ะเนาะนี่
นะ
ฮะ คุณแม่อยู่ไสเนาะคุณแม่บ๊ายบายแน่บ๊ายบายผมแน่ บ๊ายบายผมแน่บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย คุณแม่เมียนพระเขาเด้อครับเด้อพ่อใหญ่หนวดครับ พ่อใหญ่หนวดก็มาซุ่มเขากับเพิ่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปใส่
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเด้อเฮ็ดแต่ของให้มีคุณค่านะครับเด้อ เขาเอิ้นอันโอ้อันนี้ย่ำ
ป้อมใส่ปลาเนี่ย
อันนี้ป้อมใส่ป่าแต่ว่าย่ำสิใส่ต้องเอาโฟมใส่หน้าข้างบ่พ่อ
ป้อมใส่ขา
อ๋อให้มันลอยน้ำนะครับเด้อนี่เด้อครับ อัน
สองสามหน่วย
ครับบาดนี้อัน เอาติ้วมันบอกว่าติ้วมันบอกเขาเอิ้น
จะติ้วแหละ
เพิ่นเอาแต่ติ้วนะครับเด้อ เอาแต่ติ้วให้เพราะว่า อยากให้มันมันเนาะครับเนาะคันนั้นทางในมันถึกน้ำมันก็นั่น ของเขากล้องจังไดล่ะพ่อนี่
มันนี่ร้อย อันนี้120
โอ้จริง120ซุปใหญ่120เด้อ เอา อ้าวคือสว่างเถอะครับพ่อแดงครับ
ดีโพดดีโพด
เออ อันโต๊ะนี่ซื้อมาคือว่าเฮ็ดเอาครับพ่อ
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
เอาเฮ็ดจังไดครับเอาอีพ่อลูกไว้ผมเบิ่งแน่นี่เฮ็ดจังไดนี่เฮ็ด
เฮาก็ นี่นะมีน็อตสี่ตัว
นี่ เออ
จอเป็นรูปให้เป็นรูประนาดสิ
เออเป็นลูกระนาดเนาะครับเนาะ
อืม ตัวไม่ให้
เออยับได้เดี้ยงได้เนื่องได้บ่ว่า
ได้
โอ้อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดของแต่เห็น เคยเห็นแต่เขาเอาไม้อันนั้นเฮ็ดเนาะว่า ไม้ตัวดีๆไม้ดูไม้หยังนะ
นั่นแหละ
ไม้ไผ่นี่อันแรกเด้อครับเด้อพ่อใหญ่หนวดเห็นอันแรกในชีวิตของพ่อใหญ่หนวดเด้อนี่เด้อ โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดบ่เคยเห็นจักเที่ย
ไม่เห็น
เอาสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดลาก่อนเอาอีพ่อบ๊ายบายผมนะ
อ่า
เออบ๊ายบายเด้ออีพ่อแดงเด้อครับเด้อ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ